กองอนวยารรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่5เสนอรายการพระเมตตาสู่ปวงประชาสวัสดีค่ะพบกับรายการพระเมตตาสู่ปวงประชาที่นําตัวอย่างผลสำเร็จโครงการอนเนืาองมาจากพระราชดำริมานําเสนอสู่สายตาคุณผู้ชมภายใต้การอำนวยการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะแม้จะต้องเดินทางลัดเลาะหุบเขาด้วยทาง100กว่าโค้งจากจังหวัดยะลาแต่อำเภอแบตงก็ยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากวันนี้เราจะนำคุณผู้ชมไปเยือนอุทยานดอกไม้เมืองหนาวแห่งเดียวในจังหวัดภาคใต้ที่เป็นอนุสร์สถานแห่งความทรงจำของบรรพชนรุ่นหลังเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ ความงดงามของไม้ดอกนานาพันธุ์ที่ถูกบรรจงปลูกเป็นทิวแถวบานสะพังอยู่ทั่วเนินเขาที่ห้อมล้อมด้วยหุบเขาสูงในสภาพภูมิอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นที่อื่นของจังหวัดชยดัยแดนภาคใต้นี้เป็นสเสน่ห์อย่างหนึ่งที่คอยเชื้อเชิญผู้มาเยือนจากต่างแดนว่านหัวหยวนแปลเป็นไทยได้ว่า สวนหมื่นบุภาเป็นอักษรจีนพระราชทานนามอันเป็นโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนรสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีพระราชดำริให้ดําเนินการศึกษาการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวบนพื้นที่ระดับสูงจากระดับน้ําทะเลและขยายผลสู่เกษตรกรข้างเคียงที่มีความสนใจเพื่อเป็นอาชีพสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราสุดาสยามบรมราชกุมารี สงเป็นพระผู้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกบำรุงสุขแก่พระสงฆนิกรอันนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติครั้งเสด็จพระราชดำเนินเมื่อวันที่24กันยายนพุทธศักราช2537ถอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานทดลองปลูกไม้ดอกไม้ประดับบริเวณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนาราธิวาส ในการนี้ได้มีพระราชดำริแก่เจ้าหน้าที่ที่มาเฝ้าทุละอองพระบาทรับสเสด็จให้ดําเนินการศึกษาทดสอบการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวบนพื้นที่มีระดับสูงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเนื่องจากมีอากาศเย็นและเหมาะสมกับการปลูกไม้ดอกไม้ประดับผลผลิตที่ได้น่าจะมีคุณภาพดีทัดเทียมและแข่งขันกับต่างประเทศได้ควรจะมีการทดลองปลูกไม้ดอกในระยะแรกโดยทดลองดูว่าพันไม้ดอกอะไรปลูกได้บ้างเมื่อได้ผลแล้ว จึงนำไปแนะนำให้ชาวบ้านปลูกต่อไปด้วยสภาพพื้นที่บ้านปิยมิตร2หมู่2ตำบลตะเนาะแม่ระออำเภอเบตงจังหวัดยะลามีภูมิอากาศและธรรมชาติใกล้เคียงกับแหล่งผลิตไม้ดอกของประเทศมาเลเซียศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลาสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่8กรมวิชาการเกษตรจึงได้สนองพระราชดำริ ทำการพัฒนาทดสอบการปลูกไม้ดอกในพื้นที่โดยทดสอบชนิดไม้ดอกเมืองหนาวภายใต้โรงเรือนพลาสติกใสพบว่าเบญจมาศลิลลี่หน้าหัวเยอบีราให้ผลผลิตดอกได้ดีตรงกับที่ตลาดต้องการนอกจากนี้ยังได้จัดทำแปลงในสภาพกลางแจง้งพบว่ามีไม้ดอกหลายชนิดเจริญเติบโตได้ดีต่อมาศูนย์วิจัยพืชสวนยาลากรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ ได้เข้ามาดําเนินการต่อจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลาโดยเข้ามาช่วยให้คําแนะนําและติดตามผลแก่เกษตรกรพร้อมทั้งสนับสนุนองค์ความรู้ด้านไม้ดอกชนิดใหม่ๆอาทิการส่งเสริมการปลูกดอกหน้าวัวซึ่งเป็นสกุลข,ของพืชในวงศ์บอลที่กําลังเป็นไม้ดอกเศรษฐกิจสําคัญนิยมและแพร่หลายในประเทศและส่งออกเพราะเป็นไม้ดอกที่มีหลากสีสันและหลายสายพันธุ์สามารถปลูกในกระถางเป็นไม้ประดับได้ตลอดทั้งปี เสริมรายได้ของกลุ่มเกษตรกรในช่วงฤดูฝนรวมถึงช่วงราคายางตกต่ำเป็นนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการนะครับได้รับมอบหมายในการดูแลโครงการไม้นอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชะดำรินะครับศูนย์วิจัยพืชสวนยารานะครับซึ่งได้รับต่อมาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยาานะครับปัจจุบันนะครับได้มีการขยายผลการผลิตดอกเบญจมาศและแกดดโอลัสในเชิงการค้าในพื้นที่เกษตรกรนะครับโดยให้ความรู้แก่เกษตรกรอบรมวิธีการปฏิบัติ จัดการศึกษาดูงานในแปลงต้นแบบต่างๆนะครับแล้วกน็นำไปสู่การปฏิบัติจริงที่มีคุณภาพนะครับจริงๆแนวโน้มหน้าวัวตลาดต้องการในปริมาณที่มากเพราะว่า1เบตงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีชายแดนติดกับมาเลเซียาสามารถส่งออกได้ง่ายนะครับก็สามารถเอาไปจัดนิทรรศการต่างๆงานต่างๆคือมีมความต้องการสูงเนื่องจากสามารถอา,อายุการปักใจกันที่ยาวนานนะครับก็นิยมนําไป จัดสถานที่ต่างๆตกแต่งหรือว่าในรูปแบบไม้กระถางที่นอกจากเป็นไม้ตัดดอกครับก็นิยมเอาไปเป็นของขวัญเหมือนกันนะครับปัจจุบันเกษตรกร,ร,กรครับมีการปลูกและการส่งออกนะครับราว5้ไร่ในพื้นที่ประมาณ15ไร่นะครับโดยมีไม้ดอกกว่า4 0สายพันธุ์นะครับคิดเป็นไรายได้ต่อเดือนนะครับก็ประมาณ4 0 0 0 0นบาทหรือประมาณ1,60,000บาทต่อคนต่อปีนะครับจากการสนองพระราชดำริ ถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรเกิดทักษะด้านการผลิตขยายพันธุ์และการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไม้ดอกไม้ประดับเพื่อการค้ายอย่างต่อเนื่องแล้วยังได้ทําให้ไม้ดอกจากโครงการเป็นที่ต้องการของตลาดสามารถส่งขายไปยังตลาดอําเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาตลาดอําเภอเบตงและตลาดอําเภอเมืองจังหวัดยะลาการพัฒนาไม้ดอกเมืองหนาวในพื้นที่ตําบลตะเนาะแมร้อนับว่ามีความสําคัญต่อเศรษฐกิจฐฐฐฐฐข,ของพื้นที่เป็นอย่างยิ่งนอกจากเป็นการสนองพระราชดำริ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากลมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วยังสร้างอาชีพใหม่ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่และยังช่วยลดการสูญเสียเงินตราที่ต้องนําเข้าไม้ดอกจากต่างประเทศปี2553นะพวกเราที่สวนมันหมูผานี่ได้รับเสด็จที่พระอ,องค์ท่านมาเยี่ยมชมในโครงการครับก็ช่องลานก็พอดีเพราะเราที่นี่ที่สวนตอกไม้เมืองเหนาานี้ก็ พันธุ์ตอกไม้ได้สําเร็จแล้วแล้วก็ช่งนั้นก็กําลังพัฒนาท่องเที่ยวให้คนมาเข้าชมได้เพราะเราก็ได้รับเสด็จที่องค์ท่านมาเยี่ยมชมในสวนพวะเราก็ขอหน่อยงานที่ของของหลวงเนาะที่สวนบ้านไร่เนาะก็มาช่วยเหลือพวกเราทําให้โครงการเราได้พัฒนาที่ไม้กระถางแล้วก็ทําให้ดอกไม้หลายอย่างตอกไม้ทุกอย่าง ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมถือโอกันที่ดีแล้วพวกเราก็<ม>ขอขอบคุณพ่อของท่านได้ให้พวกเราเป็น,ปนที่อมความรู้กับที่ทำดอกไม้ไหลายอย่างได้เนาะ,อ,ะอันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับภายหลังโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันนึ่งมาจากพระราชมรีได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งในอำเภอเบตงและชาวมาเลเซียปัจจุบัน โครงการได้พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกเกษตรเชิงนิเวศในพื้นที่35ไร่พร้อมสร้างบ้านพักมีการประกอบอาหารจีนเลือกรถไว้รองรับนักท่องเที่ยวโดวยเป็นการลงทุนของกลุ่มเกษตรกร,ร,กรและส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดยะลาทําให้เกษตรกร,ร,กรมีรายได้จากการท่องเที่ยวเข้ามาอีกทางหนึ่งช่วงนี้เราก็เปิดแล้วนะไม่ไม่กี่เดือนเองจริงๆเราเปิดมาแล้วหวังว่านี่แหละเราเปิดแล้วใช่ไหมก็ได้รับ คนท่องเที่ยวที่มาจากเมลีมาจากไทยมาจากสิงคโปร์ตอนนี้ก็มีฝรั่งเข้ามาแล้วนะอ๋อไม่เยอะแต่ว่าก็เริ่มเริ่มมาแล้วอยากเชิญชวนเพื่อนๆน,นะคะในประเทศไทยเรานะคะทีม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะคะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปต่างประเทศอยากให้อ่า ประชาชนนะคะคนไทยทุกๆท,ท่านอ่ะนะคะอยากให้มาเที่ยวที่สุดแดนใต้ก็คือเมืองเบตงเป็นเมืองที่สวยงามนะคะที่หนึ่งในในจังหวัดยะลาก็คือที่หนึก็คือเบตงอยากให้คิดถึงที่นี่นะคะส่วนทุกษ,ษาแล้วก็ทะเลหมอกนะคะแล้วก็บ่อน้ำร้อนที่เบตงนะคะ จากหมู่บ้านผู้เข้าร่วมพัฒนาชาติไทยที่มีความอดทนขยันและมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองเมื่อครั้งอดีตปัจจุบันหมู่บ้านปิยมิตรยังเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจําให้กับบรรพชนรุ่นหลังที่อาศัยอยู่ณที่นี้ได้สืบสารโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอเน,นื่องมาจากพระราชดำริเป็นการสร้างโอกาสให้กับรัศฎรหมู่บ้านปิยมิตรได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพและมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอันส่งผลถึงความมั่นคงของภูมิภาคได้อย่างยั่งยืน โครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นการส่งเสริมการดำรงชีวิตโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเสริมสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและท้องถิ่นค่ะที่สำคัญยังเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันร,รอบด้านทั้งทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้เป็นอย่างดีขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่นำสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องในจังหวัดชายแด,ดนภาคใต้คุณผู้ชมที่พลาดการรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่5 w w w iso5.net c ค่ะครั้งหน้าจากอำเภอเบตงเราจะไปลัดทิวเขาและสันเขื่อนบางลางค่ะเพื่อไปชื่นชมความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์และสัตว์ป่าในสวนป่าพระนามาพิไทยภาคใต้ ป่าฮาลบลากันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะกองบรยการรักษาความมั่นคงภายในราชจอาณาจักร